หลักการทดสอบตัวเองว่าเป็นอรหันต์หรือไม่ ภิกขุทั้งหลาย หลักเกณฑ์นั้นมีอยู่ ซึ่งเมื่อบุคคลอาศัยแล้ว ไม่ต้องอาศัยความเชื่อ ความชอบใจ การฟังตามๆกันมา การติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตนเลย ก็อาจพยากรณ์การบรรลุอรหัตผลของตนได้ โดยรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย หลักเกณฑ์นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เห็นรูปด้วยตาแล้ว รู้ชัดราคะ โทสะ โมหะ ซึ่งเกิดมีอยู่ในภายใน ว่าเกิดมีอยู่ในภายใน รู้ชัดราคะ โทสะ โมหะ อันไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ว่าไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอรู้ชัดอยู่อย่างนี้แล้ว ยังจำเป็นอยู่อีกหรือ ที่จะต้องรู้ธรรมทั้งหลาย ด้วยอาศัยความเชื่อ ความชอบใจ การฟังตามๆกันมา การติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตน ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ต้องเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงรู้มิใช่หรือ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย นี่แหละหลักเกณฑ์ ซึ่งเมื่อบุคคลอาศัยแล้ว ไม่ต้องอาศัยความเชื่อ ความชอบใจ การฟังตามๆกันมา การติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตนเลย ก็อาจพยากรณ์การบรรลุอรหัตผลของตนได้ โดยรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ฟังเสียงด้วยหูแล้ว รู้ชัดราคะ โทสะ โมหะ ซึ่งเกิดมีอยู่ในภายใน ว่าเกิดมีอยู่ในภายใน รู้ชัดราคะ โทสะ โมหะ อันไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ว่าไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอรู้ชัดอยู่อย่างนี้แล้ว ยังจำเป็นอยู่อีกหรือ ที่จะต้องรู้ธรรมทั้งหลาย ด้วยอาศัยความเชื่อ ความชอบใจ การฟังตามๆกันมา การติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตน ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ต้องเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงรู้มิใช่หรือ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายนี่แหละหลักเกณฑ์ซึ่งเมื่อบุคคลอาศัยแล้วไม่ต้องอาศัยความเชื่อความชอบใจการฟังตามๆกันมาการติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตนเลย ก็อาจพยากรณ์การบรรลุอรหัตผลของตนได้ โดยรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว รู้ชัดราคะโทสะโมหะ ซึ่งเกิดมีอยู่ในภายในว่าเกิดมีอยู่ในภายใน รู้ชัดราคะโทสะโมหะ อันไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ว่าไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอรู้ชัดอยู่อย่างนี้แล้วยังจำเป็นอยู่อีกหรือที่จะต้องรู้ธรรมทั้งหลายด้วยอาศัยความเชื่อความชอบใจการฟังตามๆกันมาการติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตน ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายธรรมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ต้องเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงรู้มิใช่หรือ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายนี่แหละหลักเกณฑ์ซึ่งเมื่อบุคคลอาศัยแล้วไม่ต้องอาศัยความเชื่อความชอบใจ การฟังตามๆกันมาการติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตนเลย ก็อาจพยากรณ์การบรรลุอรหัตผลของตนได้ โดยรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้ว รู้ชัดราคะโทสะโมหะ ซึ่งเกิดมีอยู่ในภายในว่าเกิดมีอยู่ในภายใน รู้ชัดราคะโทสะโมหะ อันไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ว่าไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอรู้ชัดอยู่อย่างนี้แล้วยังจำเป็นอยู่อีกหรือที่จะต้องรู้ธรรมทั้งหลายด้วยอาศัยความเชื่อความชอบใจการฟังตามๆกันมาการติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตน ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายธรรมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ต้องเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงรู้มิใช่หรือ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายนี่แหละหลักเกณฑ์ซึ่งเมื่อบุคคลอาศัยแล้วไม่ต้องอาศัยความเชื่อความชอบใจการฟังตามๆกันมาการติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตนเลย ก็อาจพยากรณ์การบรรลุอรหัตผลของตนได้ โดยรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยผิวกายแล้ว รู้ชัดราคะโทสะโมหะ ซึ่งเกิดมีอยู่ในภายในว่าเกิดมีอยู่ในภายใน รู้ชัดราคะโทสะโมหะ อันไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ว่าไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอรู้ชัดอยู่อย่างนี้แล้วยังจำเป็นอยู่อีกหรือที่จะต้องรู้ธรรมทั้งหลายด้วยอาศัยความเชื่อความชอบใจการฟังตามๆกันมาการติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตน ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายธรรมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ต้องเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงรู้มิใช่หรือ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายนี่แหละหลักเกณฑ์ซึ่งเมื่อบุคคลอาศัยแล้วไม่ต้องอาศัยความเชื่อความชอบใจ การฟังตามๆกันมาการติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตนเลย ก็อาจพยากรณ์การบรรลุอรหัตผลของตนได้ โดยรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้รู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว รู้ชัดราคะโทสะโมหะ ซึ่งเกิดมีอยู่ในภายในว่าเกิดมีอยู่ในภายใน รู้ชัดราคะโทสะโมหะ อันไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ว่าไม่เกิดมีอยู่ในภายใน ภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอรู้ชัดอยู่อย่างนี้แล้วยังจำเป็นอยู่อีกหรือที่จะต้องรู้ธรรมทั้งหลายด้วยอาศัยความเชื่อความชอบใจการฟังตามๆกันมาการติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตน ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายธรรมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ต้องเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงรู้มิใช่หรือ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย นี่แหละหลักเกณฑ์ ซึ่งเมื่อบุคคลอาศัยแล้ว ไม่ต้องอาศัยความเชื่อ ความชอบใจ การฟังตามๆกันมา การติตรึกไปตามอาการ การเห็นว่ามันเข้ากันได้กับทิฏฐิของตนเลย ก็อาจพยากรณ์การบรรลุอรหัตผลของตนได้ โดยรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้